สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
แฟนๆแห่ส่งกำลังใจหลังนนกุลแจ้งข่าวเศร้าแอฟ ทักษอรรีบคอมเมนต์ทันที จากข่าวเศร้าของครอบครัวพระเอกหนุ่มดัง นนกุลชานน สันตินธรกุล ที่ได้สูญเสียครั้งยิ่งใหญ่คุณแม่เพ็กแฮ สันตินธรกุล ได้จากไปอย่างสงบ พร้อมทั้งแจ้งกำหนดการพิธีรดน้ำ สวดอภิธรรม และฌาปนกิจณ วัดธาตุทอง พระอารามหลวงศาลา ยี่สิบสาม ศาลาดุรงคพิทยา ท่ามกลางแฟนๆ และคนในวงการต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความเสียใจ ล่าสุด ทางด้านแฟนสาวอย่างแอฟ ทักษอร ได้รีบเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจทันทีว่า ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง และเป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ โดยมีแฟนคลับต่างเข้ามาตอบกลับกันเป็นจำนวนมาก อาทิ กำลังใจที่สำคัญที่สุดของนนท์เคียงข้างกัน ขอบคุณค่ะ ที่อยู่ข้างกันในยามทุกข์ ขอบคุณแอฟน่ะ ที่อยู่เคียงข้างกันเสมอ เป็นต้น
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ